หยุดจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตไปเถอะ ทุกเดือนคุณก็แค่โยนเงินทิ้งไป ลองใช้สิ่งนี้แทน ประหยัดค่าอินเทอร์เน็ตได้อย่างน้อยปีละ ห้า กรัมทองคำ ไม่ต้องมีสัญญา ไม่ต้องใช้ซิมการ์ด ไม่ต้องลงทะเบียน และไม่มีค่าบริการรายเดือน เพียงซื้อครั้งเดียวก็ใช้ได้ฟรีตลอดชีพ เปิดใช้งานและเพลิดเพลินกับความเร็วอินเทอร์เน็ตที่เร็วกว่าแทกไฟฟ้า สิบ เท่า แม้ในพื้นที่ห่างไกล หรือแม้แต่ในทะเล คุณสามารถบรรลุความเร็วสูงสุดได้ถึง ห้าร้อย เมกะบิตต่อวินาที ดาวน์โหลดภาพยนตร์ เอช ดี สองชั่วโมง หนึ่งร้อย เรื่องในเวลาเพียงไม่กี่วินาที อุปกรณ์ครอบคลุมระยะทาง สองร้อย เมตร และเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้ สามสิบ เครื่อง เช่น สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต แล็ปท็อป ดูภาพยนตร์ สี่ เคลวิน และเล่นเกมพร้อมกัน โดยไม่มีการบัฟเฟอร์หรือหยุดชะงัก แม้กระทั่งคุณไปตั้งแคมป์ในภูเขาลึกหรือซ่อนตัวในชั้นใต้ดิน มันก็ยังให้สัญญาณเต็มที่ ใช้เทคโนโลยีการจับสัญญาณไมโครเวฟทหารเยอรมันล่าสุด เพื่อสกัดกั้นสัญญาณ ห้า กรัม ที่ลอยอยู่ในอากาศ เสียบปลั๊กและใช้งาน ในเวลาเพียง สาม วินาที บ้านคุณจะกลายเป็นสถานีฐาน ห้า กรัม ชั้นนำ ตอนนี้คุณมีสองทางเลือก ปิดวิดีโอนี้และส่งเงินที่คุณหามาได้อย่างยากลำบากให้กับบริษัทโทรคมนาคมในเดือนหน้า หรือควบคุมทรัพยากรอินเทอร์เน็ตของคุณเองตลอดชีวิต โดยทำให้บริษัทโทรคมนาคมไม่เคยได้รับเงินจากคุณอีกต่อไป ชุดนี้เป็นสินค้าคงคลังสุดท้ายของโรงงานและอาจถูกห้ามขายได้ทุกเมื่อเนื่องจากความสามารถที่ทรงพลัง มีเพียง ห้าสิบ หน่วยที่เหลืออยู่ในสต็อก ดังนั้นอย่าลังเล ทุกวินาทีที่คุณลังเลเป็นการช่วยให้บริษัทโทรคมนาคมสร้างรายได้ คลิกที่รถเข็นสีเหลืองด้านล่างเพื่อสั่งซื้อทันที และเรียกคืนอินเทอร์เน็ตของคุณเอง